ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ดู ฝาสูบสี่วาล์วนะครับ งานของ KDR นะทุกคน ซึ่งเป็นงานที่ ดีมากเลยนะทุกคนแบบจบๆนะทุกคน ก็ ฝาตัวนี้เป็นของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะทุกคน ลูกสูบประมาณ ห้าสิบเจ็ด มิลนะทุกคนขึ้นไป ก็ขนาดวาล์วก็นี่นะครับ ตามหน้ากล่องนะทุกคน เป็นวาล์วสิบเก้า ยี่สิบสองนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเปิดดูเลยว่ามันมี อะไรบ้างนะทุกคนที่แถมมากับชุดนี้นะครับ ก็เปิดมาในกล่องก็จะมีเอ่อ วาล์วให้นะครับ แล้วก็ฝานะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันเลย นี่นะทุกคนก็ ฝาก็จะรูปทรงประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมเอาวาล์วก่อน ก็ถ่ายคนเดียวนะทุกคนทำคนเดียวจัดไป เนี่ยทุกคน ฝาสูบก็เป็น ทรงนี้เลยนะทุกคน รอๆหน่อย พอร์ต ซี เอ็น ซี นะทุกคนมาจาก โรงงานเลย นะทุกคนไอดีไอเสีย ไอเสียแบบเนียนๆเลยนะทุกคนดูดิ นี่นะทุกคน ก็มีจุดยึด เอ่อคอยดีอยู่สามจุดนะทุกคนก็ ใส่ได้ทั้งคาบูแล้วก็หัวฉีดนะทุกคน ก็มาจัดเลยนะทุกคนแบบนี้ ดู นะทุกคนเนียนๆเลย ก็ หลังวาล์วนะทุกคนหลังวาล์วก็เขาก็ทำการเซตมาให้อย่างดีเลยนะทุกคนก็พร้อมที่จะประกอบใส่ในรถเลยนะทุกคนดู ลื่นๆไหลๆหน่อยโอเคไปกันต่อ ก็เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่เขาแถมมานะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะครบจบในที่เดียวนะทุกคน เดี๋ยวก่อน ก็เรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์ในฝานะทุกคนว่า มีอะไรบ้างนะทุกคนดูที่เขาแถมมาให้ ก็ รีเทนเนอร์นะครับทุกคนที่แถมมาเป็นแบบไทเทเนียมนะทุกคน ก็ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนก็เบาแล้วก็ ระบายความร้อนได้ดีนะทุกคนโอเคไปต่อ ต่อไปก็เป็นฝา ครอบวาล์วนะทุกคนแบบงาน powder coat นะทุกคน ซึ่งสีก็ ค่อนข้างที่จะดูดีนะทุกคน ก็มาให้ครบเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคน นี่นะทุกคน ค่อนข้างที่จะดูดีโอเคไปต่อ ก็มีซีลหมวกวาล์วนะครับทุกคนขนาด เอ่อ น่าจะเป็น สี่จุดห้า มิลนะครับทุกคนแกนวาล์วก็ มีแถมมาให้นะทุกคนโอเค ก็มี camshaft มาให้หนึ่งตัวนะทุกคนในเซ็ต เดี๋ยวเราจะวัดระยะยกของมันนะครับว่ายกประมาณเท่าไหร่นะทุกคนโอเคไปกันต่อ ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่กระเดื่องนี้แหละครับทุกคนก็ จะเป็นแบรนด์อื่นนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยน กระเดื่องนี้ให้เป็นเหล็กแบบนี้หรือยังนะทุกคน ก็สำหรับของฝา KDR นะทุกคน เขาทำการเปลี่ยนเป็น กระเดื่องเหล็กเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็แข็งแรงทนทาน ใช้ยันแบบลูกหลานบวชอะไรเงี้ยนะทุกคนก็โอเคไปกันต่อ ซึ่งปกติฝาของ ค่ายอื่นนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นมิเนียมนะทุกคน ซึ่งทำให้มันใช้ไปนานๆมัน แตกนะทุกคนแล้วก็เกิดความเสียหายต่อฝาสูบนะทุกคนโอเค ในส่วนถัดมานะทุกคนก็เป็นสปริงวาล์วนะครับที่เขาแถมมาให้ในเซ็ตนะทุกคน ก็ความแข็งก็ มาพอดีกับ camshaft เลยนะทุกคนก็ใช้ได้นะทุกคนโอเค แล้วก็มีเอ่อ ตัว fitting นะครับระบายสายระบายไอนะทุกคน นี่นะทุกคน ก็แถมมาให้สามตัวแบบพร้อมใส่เลยนะทุกคน ซึ่งใส่กับรูสายระบายไอตรงฝานะครับฝาครอบวาล์วนี่นะครับทุกคน โอเค ตัวนี้ก็เป็น O-ring นะครับฝาครอบวาล์วนะทุกคนแล้วก็ มีแผ่นแบเกน กันน้ำมันเครื่องมาให้ครบๆเลยนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะแบบจุกๆเลยนะทุกคน ก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็เป็นกระเดื่องวาล์วนะทุกคน แกนกระเดื่องวาล์วแบบตันนะทุกคนซึ่ง ความแข็งแรงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ดีเลยครับโอเค แล้วก็มีแหวนรองสปริงวาล์วมาให้นะครับทุกคนครบเลยสี่ตัวโอเค แล้วก็น็อตล็อก camshaft นะทุกคน ครบครบเซตเลยนะทุกคน โอเคเราไปดูกันจุดเอ้ยเราไปดูจุดต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นน็อตนะทุกคนน็อตฝาครอบวาล์วนะครับก็เขาไม่มีแหวน แหวนเอ่อทองแดงหรือว่าอะไรมาให้นะทุกคนก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติม กันเอาเองนะทุกคน ก็ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็อย่างสุดท้ายแล้วครับ ก็หมดแล้วนะทุกคน ก็เป็นลูกปืนแคมนะครับตัวเล็กก็มีแถมมาให้กับ แคมชาร์ปนะครับทุกคน แล้วอย่างสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะทุกคนก็เป็น สายระบายไอนะทุกคน ซึ่งจริงๆมันยาวกว่านี้นะทุกคนผมทำการตัดไปใส่ เอ่อไปใส่จุดอื่นเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราทำการวัดแคมกันก่อนเลย ว่ายกประมาณเท่าไหร่นั้นทุกคนแคมติดฝามา หลังจากที่เราเอ่อทำการวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ เรามาดูนะครับ ว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี อยู่ ยอดนะครับอยู่ประมาณ สามสิบจุดสอง นะทุกคน ส่วนท้องก็อยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะทุกคน ก็รวมๆก็เป็น ห้าจุดเจ็ด นะทุกคน ก็ ไอ ดี กับไอเสียยกเท่าๆกันเลยนะทุกคนก็ ไอเสียก็ยอดยกอยู่ สามสิบจุดสอง นะทุกคน ท้องก็อยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะทุกคนก็ยก ห้าจุดเจ็ด นะตอนนี้ เป็นแคมที่ติดมากับฝานะทุกคน เวอร์เนียผมอาจจะคาดเคลื่อนเล็กน้อยถึงปานกลางนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนก็แค่มา รีวิวฝานะครับของงาน KDR นะทุกคนก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะทุกคน ก็ คันนี้เอ้ยฝานี้ก็จะใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ผมนะทุกคน ซึ่ง มันขาดแค่เสื้อสูบกับลูกสูบนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ครบก็คือเป็น เฟืองเฟืองแคมนะทุกคนเป็นเฟืองแต่งแบบที่บิดแคมได้นะทุกคน ถ้ามีตัวนั้นก็อาจจะทำให้ รายละเอียดในการไล่รถเพิ่มขึ้นนะทุกคนก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคน คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะทุกคน See you.